สวัสดีครับพบกับผมครับ Dome Vespa Channel นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 79 นะครับที่เกี่ยวกับการแต่งรถนะครับ Vespa Sprint 150 i Get นะครับสีเขียวนะเขียวเหนียวซับนะครับคันนี้ก็จะใช้งบแต่งประมาณ100,000นะครับแสนนิดๆนะครับก็จะได้เป็นสไตล์แบบ เขียวตัดดำแล้วก็มีทองแซมเข้ามานะนี่ก็ปีนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของปี 2567 นะครับปีมังกรทองนะครับก็ลูกค้าท่านใดที่ติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะครับก็ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็จะได้รังสรรค์ผลงานนะครับเกี่ยวกับการแต่งรถนะครับสวยงามให้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษหรือว่ามีของแถมพิเศษก็ทักมานะครับอยากได้แบบไหนต้องการแบบไหนก็ทักมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งแสนกว่าบาทนะครับได้อะไรบ้างมาดูเลยนะครับจากด้านบนนะครับคันนี้ก็จะเป็น ข้างบนนะครับกระจกปลายแฮนด์เราใส่เป็นของตัว RCB นะ สีดำนะครับชุดหนึ่งอยู่ 1,400 แล้วก็ใส่เป็นปลอกแฮนด์นะครับแล้วก็มือเบรกเนี่ยเป็นตัวก้านสั้นของเซเลนี่นี่ข้างบนเราใช้เป็นของเซเลนี่หมดเลยนะครับประกับสวิตช์แฮนด์ตรงนี้ทำดำนะครับอุดกระจกใช้เป็นของตัวมิสเตอร์บาลอนนะครับชุดหนึ่งอยู่550นะครับ เก็บ ถ้าเป็นตัว Sprint 150เนี่ยก็จะเป็นเก็บดำมาบ้างแล้วนะครับก็อย่างเช่นกรอบไฟหน้าคิ้วบังลมนี้ทำดำมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวนี่ดั้งหน้านะครับก็ใส่เป็นงานคาร์บอนนะครับลิ้นบังแต่ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับโลโก้ P นะครับเป็นลายธงชาติอิตาลีนะครับสีทองขอบทองแบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้ดำรอบคันชุด 1,400นะ ไฟเลี้ยวนี่ครับ 7,900นะครับได้4ดวงนะนี่ก็จะมีเสียงรีเลย์ด้วยเป็นสายฟ้าแบบนี้เป็นของเลเวล10นะครับสวยงาม เนี่ยก็จะเป็นสีตัวนี้เป็นสี smoke นะครับก็เวลาเราปิดไฟเนี่ยมันก็ยังเห็นแบบเป็นโคมนะครับที่เป็นโคม เป็นโคมสายฟ้าด้านในด้วยนะ แล้วก็ตัวช่วงล่างที่คันนี้เต็มระบบนะช่วงล่างเราก็ใส่เป็นโช้ค Öhlins นะครับตัวเป็นสปริงสีเหลืองนะครับกระบอก sub tank สีทองแบบนี้นะครับชุดหนึ่งตอนนี้ราคาอยู่ 30,500 นะ 30,500 บาทนะครับแล้วก็บังโช้คใช้เป็นของ HRP นะครับตัวนี้ 1,900 ผมเหลืออันสุดท้ายแล้วก็เหลืออีกอันนึงอันนี้สีดำเห็นเขาบอกว่า HRP ตอนนี้ก็จะเลิกผลิตไปนะครับตัวบังโช้คตัวนี้ ฝาครอบโช้คก็จากสีเงินเป็นสีดำนะแล้วก็ช่วงล่าง ช่วงเบรกนะครับชุดเบรกก็จะเป็นตัว Brembo ปักข้างนะครับโลโก้แดงนะครับแล้วก็มีสายถักแบบนี้ซ่อนแบบ เนียนๆเลยสังเกตว่าด้านหน้าเนี่ยถ้าอย่างเป็นคันอื่นเนี่ยเขาก็จะมีสายถัก ที่อ้อมออกมาทำให้แบบเวลาเราถ่ายรูปหรือว่าเวลาเรา มองเข้าไปเนี่ยมันจะแบบบังสายตาเรานะแต่อย่างนี้เราก็แบบ clean สวยงามเลยใช้ข้อต่อเป็นของเอิร์นนะครับสายเอิร์นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตัวขายึดปั๊มใช้เป็นของโทนี่ตัวลายหัวกะโหลกลายไฟนะจานเบรกใช้เป็นของจานซิลินี่ T4 ยังเป็นราคาเก่าอยู่นะไม่เกิน 5,000 แต่ถ้าราคาใหม่ตอนนี้ว่า 5,000 กว่าบาทแล้วก็จะแพงขึ้นนะครับสวยงามเลยเห็นไหมลายน็อตทองใส่ปั๊มใส่จานนะครับชุดล่างนี่ก็อยู่ประมาณ10,000กลางๆนะสวยงามจัดทรงจัดสภาพอะไรให้เลยนะครับพักเท้านะครับเป็นของปัสโซ่แบบนี้นะสีดำ หุบเข้ากลางออกอย่างนี้ใช้งานสบายเลยคนซ้อนนะครับแล้วก็ตัวฝั่งแข้งสายพานตัวนี้ก็ใช้เป็นของเซเรโอนี่ฝา Air Intake ตัวหน้าก็จะเป็นตัวของ Z นะครับตัวนี้เป็นพลาสติก สีดำด้านนะครับปิดน็อตแข้งก็เป็นของ Z เหมือนกันนะครับโช้คหลังเราก็ได้เป็นโช้คของ Öhlins เหมือนกันนะครับ ชุดหนึ่ง 30,500 ได้หน้าหลังนะครับแล้วก็ไล่น็อตทองรอบคันขายึด โช้คหลังเราใช้เป็นของมารุนะสีดำนะครับแล้วก็ฝาครอบหม้อกรองด้านหน้าเราทำเป็นคาร์บอน สวยงามไหมนะ บางคนท้ายก็ใช้เป็นของคาร์บอนเหมือนกันนะครับเป็นงานคาร์บอนแล้วก็ตัว ไฟ เลี้ยวไฟท้ายใช้เป็นของ เลเวล10เหมือนกันนี่ เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวของโคมไฟท้ายด้วยนะครับสังเกตนะครับ นี่ เวลาเบรกก็จะมีฟัน6ซี่แบบนี้ นี่ สวยงามนะครับแล้วก็บาร์จับหลังตัวนี้ใช้เป็นของเซริโอนี่เหมือนกันเป็นเขาเรียกตะแกรงหลังซิ่ง ตะแกรงหลังทรงซิ่งนะเป็นสีดำด้านนะครับก็ไล่น็อตทองรอบคันเลยนี่นะครับมีตัวนี้ด้วยนะครับปิดน้ำมันเครื่องนะครับเป็นของมารุนะตัวนี้เป็นสีทองทองอ่อนๆหน่อยเข้ากับรถเลยแล้วก็ฝาครอบใบพัดก็จะเป็นงานคาร์บอนเหมือนกันตัวนี้สับ 1,900 นะครับบางคนท้ายสับ 1,600 นะครับ เบาะนะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ขายดีนะครับก็สับใบละ 2,500 หนังดำด้ายแดงนะครับโลโก้แดงแล้วก็มีธงอิตาลีด้วยนะครับไอ้ปาด1นิ้ว แล้วก็มีหูเกี่ยวของนี่หูเกี่ยวของใช้เป็นของไบเกอร์ นะครับแข็งแรงนี่ชุดหนึ่งอยู่ 1,800 นี่คันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นแบบรอบคันเลยนะครับเป็น เขียว ดำทองนะสามสีอยู่ในรถคันนี้นะครับก็จะได้คอนเซปต์แบบสวยงามนะแบบนี้นะครับงบประมาณ100,000ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะได้รถนะครับแต่งแบบนี้เลยนะครับทักมาหาเราได้ที่เพจนะครับเวสป้าวัชรพลนะครับหรือว่าเป็นเพจผมก็จะเป็น Dome Vespa Channel หรือเป็น Line ID ก็ add LINE นะครับ Dome Vespa ได้เลยนะครับทักมาคุยกันอยากได้งบประมาณแบบไหนสวยงามแบบไหนก็ จัดสรรให้นะครับครบชุดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน EP หน้านะครับว่าจะมีรถที่แต่งแบบไหนออกมาให้ผู้ชมได้ชมอีกทีนึงครับเป็นแบบสวยงามแบบไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันสวัสดีครับ